ก่อแดงครับผม
เอ้ย
ผ่าเคิ่งเด้อนี่ครับ ซึ่ง
โอ้ ดอกงามอีหลีพี่น้อง
แต่ว่าย่าง
สมบูรณ์แบบ
ย่างออก
พี่น้อง โพดคือโพดเลยพี่น้อง เบิ่งแหน่ล่ะ มาเบิ่งคักๆ พี่น้อง สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่ก้องพาหากินจ้า มื้อนี้มาพ้อกันในเช้าวันที่ 21 ตุลาคม 2566 จ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่ก้องกับพ่อกองกะพาเดินทางเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าจ้า
แม่นครับผม พิกัดกะป่าบ้านหนองเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานี เหมือนเดิมครับ
จ้า ไปลุ้นไปชมนำกันเลยจ้า ว่ามื้อนี้เฮาสิได้สิหมานเห็ดหยัง สิมีเห็ดหยังให้เฮาเก็บ ไปกันเลยจ้า
ครับผม มื้อนี้ก็พ้อในช่วงเช้าบรรยากาศอยากครึ้มๆ แหน่เนาะ เอาไปลุ้นนำกันเบิ่งครับ ว่าสิมีเห็ดพอได้เก็บบ่ สิโชคสิหมานบ่ ไปกันเลยครับผม
บานเนาะพ่อกองเนาะ
แม่น ฮอดมื้อนี้บานกว่าเก่าแล้วครับ
จุ่มแรกแหกหมานเฮาเนาะ
แม่น
ขาบักยาวเสียดายพี่น้อง บ่เห็นเพิ่นจ้ะ พี่ทางพี่
ก็ยังมีพอได้เก็บอยู่เนาะ
จ้า
นึกว่าสิเบิดไปแล้ว
โอ้ย
แต่ก็ยังถือว่าแข็งอยู่นะ
จ้า ยังแข็งอยู่จ้ะ
ไปทางนี้ ต่อกันมาครับ
แม่นจ้ะ โอ้ย เพิ่นคือน้อยคือเล็กจ้ะ
น้อยลงเรื่อยแล้ว
<laughs>
ฮอดมื้อนี้ ฮอดมื้ออื่นบ่มีเลย
แม่นจ้ะ จักล่ะ บัดหาเพิ่นออกใหม่อีก
ก็บ่ฮู้แล้วตอนนี้ อาจจะมีเนาะ หลงเหลือก็บ่แน่นะ แต่มื้อนี้คิดว่าบ่มีก็ยังมีเนาะ
จ้า
มีบ่
ดอกบักใหญ่
นี่
โอ้โห
โอ้ แมงกินเพิ่นซื่อเนาะ
แม่น
เด้
ใส่ เห็นเพิ่นจ้ะพี่น้อง เพิ่นไต่ใบตองอีก ขย้อนสิเห็นตอนเพิ่นแหลมๆ เนาะพ่อกอง
บ่เห็นแล้ว ใบตองหนานี่นี่
แม่น
เพิ่นออกรุ่นนะนี่ จังว่าหลงเหลือ ถึงบานถึงแมงเจาะพี่น้องเอ้ย
แม่นจ้ะ ดอกนี้จุ่ม จุ่มแน่กว่าหมู่อยู่เนาะ จิ้มลองมือ
อย่าลืม
จ้า
จะได้ก็เห็ดปวกคือเก่านั่นล่ะ
หอมคือเก่าจ้ะ
บานใหม่ๆ ก็มีเด้อครับ
โอ้
ถือว่าเพิ่นออกหลายเนาะปีนี้เนาะ
จ้า แต่ว่าเพิ่นบ่เป็นหมู่ใหญ่เนาะ
แม่น บ่เป็นหมู่ เพิ่นย้ายไปเรื่อย
ปาดขาพ่อกอง คันทันตอนจุ่มๆ เนาะ
แม่น
โห งัดได้บ่ งัดเนาะ ดึงเลยเนาะ
ดึงมาเลย แมงเจาะเพิ่น
ผึ้งดำจ้า เขากำเนาะ
บ่พ้อกันหลายมื้อเลยเด้นี่
แม่นจ้ะ
จงบอกดอกเพิ่นจน
บานเลยเนาะ
แมงก็เจาะ
ยังแข็งดีเด้อ ท้องขาว
ผึ้งขาวครับผม
เพิ่นยังหนุ่มอยู่เลยเนาะ
ทางแมงเจาะเพิ่น แต่ว่าหลังมันก็เป็นจังซี่
มันแห้งเนาะ
แดงหนาครับผม
ขาอวบอยู่จ้ะ
เป็นยังไงก็ให้กรอบบ่
แดงหนาพ่อกอง
โอ้ คือตูมงาม ตูมใหญ่ขนาด
แม่น
แดงอีกครับ
แดงหนาเนาะ แพ็คคู่จ้ะ
โอ้โห เป็นคู่อีหลีจ้ะนี่
จ้า
เป็นไงก้อง
โอ้ งามๆ เลยนะพ่อกองเนาะ
แม่น
ผึ้งขมิ้นจ้ะ
ผึ้งขาต่ำ
แม่น โอ้ ดอกงามอีหลีพี่น้อง โอ้
แต่ว่าดอกนั้นที่สงสัยแมง
ใช่ โอ้ แมงเจาะพี่น้อง
แต่ก็ยังแข็งอยู่หรอกเนาะ
ยังได้อยู่จ้า
พี่นะพี่อีก ทางพี่อีกสอง อยู่ทางพี่ อยู่ทางพี่
รุ่นเดียวกันเนาะพ่อกองเนาะ
แม่น
มีเอื้อยเพิ่นดอกหนึ่งที่เพิ่นเจาะเนาะ
แม่น
ดอกยังงามอยู่เด้อจ้ะ
เห็ดหายากครับมื้อนี้
จ้า
ก่อแดงครับผม
ตูมงามจ้ะ อุ้ย
เฮ้ย
แกงหวานจ้า
ยังมีอยู่ไหมกล้อง
ผึ้งขาลายจ้า แต่ว่าเห็นดอกหนึ่งเนาะ
แม่ มาพี่แม่กล้อง
เห็ดติดตูมพอดีพอดีเนาะพ่อกองเนาะ
มันสามตูมนี่ แมงอยากเจาะนี่หน่อยหนึ่ง
เห็ดเพิ่นหายากเพิ่นก็แย่งกันกับแมงแล้ว
ก่อแดงครับผม
เออ
ผ่าเคิ่งเด้อนี่ครับ เคิ่งสองเคิ่งสามเคิ่ง
พุ่นแล้ว พุ่นดอกใหญ่เด้อ
ดอกละคำบ่ได้เด้อครับ
เป็นน้องลาบ่พ่อกอง
แม่นอยู่ไกลหมู่น้องล่า น้องเล็กแม่น งามเลยครับผมยายกันออกมาครับ
มันเดียวกันเนาะ
พอดี
ดอกละคำเด้อพี่น้อง
รุ่นนี้เนาะ
แสบๆจ้า
จักเพิ่นมาจังไดเด้อพี่น้องไป
อีกสองอู้
แห้งเจาะ
จ้า
เปิดห้าเฮ็ดปวกผมมาพอเฮ็ดแดงพี่น้องเอ้ย
อยู่ใกล้ๆกันเนาะ
แม่น มาเบิ่งมาเบิ่งสิ
เออ
มาเบิ่งผลขาลาย
อันนี้น้องบ่
ลูกนี่
ดอกนี้คือโพดแท้พี่น้อง เห็นบ่พี่น้องโพดคือโพดแท้พี่น้องเบิ่งแน่ล่ะมาเบิ่งคักๆพี่น้อง
ใหญ่เลยครับ
อุ้ยใหญ่กว่าฝ่ามือแม่กล่องอีกพี่น้อง น่าแลจ้า
อู้ดอกงามๆเลยเนาะ
จ้า
สามดอกครับ
ดอกนึง
ใช่ละ
เพิ่นดีอยู่อุ้มนกคุกจ้ะ
สวยๆครับผมอู้ตูมเพิ่นงามเลย
แดงจ้ะ
แดงนาเนาะ
จ้าอุ้ยค่ะ
แน่มึงผิวเพิ่นก็ว่าเฮ็ดก่อนพี่น้อง
คล้ายๆกันเนาะ
แม่น
เพิ่นหัดบางกว่าจ้ะ
โอ้ขายาว
แดงนาจ้ะ
เป็นบานเนาะ
จ้าบานก็ยังแข็งอยู่เลยปะก
อู้ขาบักใหญ่เลยครับผมหนึ่งดอก
แดงนาแดงสำจ้ะ
ที่ละดอกเนาะ
แดงจ้า
หนึ่งดอก
แดงบานจ้ะมันเขียวจ้ะ
เครื่องดอก
แมงกินเพิ่นจ้ะ
แดงครับ
แดงบางเนาะ
ตูมเพิ่นครับหลายตูมอยู่เกิดน้ำทางครับนะ
ทางรถเนาะ
แดดซองแน่เด้อครับ
เพิ่นมีหนะกับอันน้องเพิ่นเนาะ
มีทั้งตูมทั้งบาน
แม่นจ้ะพี่ดอกเนาะ
ดอกนี้แห้งอยู่ทางแห้ง
อยู่กับทางเลยจ้ะทางดินทรายเนาะ
เก็บไป
บางหันบ่เห็น พ่อกองเพิ่นบ่เห็นจ้ะ
เอาละครับผมพี่น้อง บัดนี้ก็สิได้เวลาพาพี่พาน้องกลับบ้านแล้วเด้อครับ บัดนี้ สวยเติบแล้วเนาะ เอาไปเบิ่งผลงานนำแม่ก้องก่อนเลยครับผม ก่อนสิกลับบ้านเนาะ พาพี่พาน้องเข้าป่าเก็บเห็ดมื้อนี้ สิโชคสิหมานหรือบ่ มีเห็ดหยังแหน่ สิได้หลายได้น้อยส่ำใด เอาไปเบิ่งกันเลยครับผม
จ้า มาเบิ่งผลงานแม่ก้องพาหากินจ้า มื้อนี้พาพี่พาน้องเข้าป่าหาเห็ดจ้า ก็ถือว่าหมานอยู่จ้า
ก็หมานค่อยๆ เนาะ
จ้า เพราะว่าเห็ดเฮาก็เริ่มหายากเนาะพ่อกองเนาะ
แม่น เห็ดปวกเฮานี่คือสิเบิดแล้วล่ะครับ
แม่น
คือสิแม่นสุดท้ายอีหลีแล้วล่ะนี่เนาะ
พ้อแต่บานเพิ่นจ้ะ แม่น ดอกผุก็มีเนาะพ่อกองเนาะ
ดอกผุนั่นเฮาก็พ้อหลายเนาะแม่ก้อง แบบเอาบ่ได้เนาะ
แม่นจ้ะ
แต่บ่มีแหลม บ่มีตูม บ่มี
คือสิหวายเนาะ
แม่น
เห็ดอัน
เห็ดกอ
กอแดง
ได้จักดอกดอก
ก็หาได้หม่องละดอกสองดอกจั่งซี้เนาะ
แม่น ก็เห็นเห็ดรวมนี่ครับเมื่อใดเฮาก็ผึ้งขาลายยักษ์
แม่นจ้ะ แม่นจ้า
ได้สามดอกครับผม
ดอกใหญ่กว่าฝ่ามืออีกพี่น้อง
ผึ้งดำเฮาก็ได้สองดอกเนาะ
จ้า สรุปผลงานโดยรวมก็ถือว่าหมานอยู่เนาะพ่อกองเนาะ
แม่นครับผม
สำหรับคลิปนี้แม่ก้องก็ขอฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาจ้า กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ก้องพาหากินเด้อจ้า
พอเฮาได้มีกำลังแฮงใจได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆ ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งต่อๆ ไปเนาะแม่ก้องเนาะ
จ้า พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า
ครับผม จั่งใดก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อครับ FC ทุกท่านที่คอยมาคอมเมนต์ ส่งกำลังใจให้ทางช่องแม่ก้องพาหากินเนาะครับเนาะ ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามครับผม สำหรับคลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ